นี่เลยค่ะ มีที่นั่งโซนกลางน้ำนะคะ ทุกคนกลางน้ำแบบมีหลายโต๊ะมาก แล้วก็มีซุ้มริมน้ำด้วยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่ไม่ได้อยากจะนั่งกลางแจ้งนะ ก็มีแบบห้องแอร์บริการด้วยค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้อาหารมาแล้วแต่ยังไม่ครบนะ ยังขาดกุ้งเผาไซส์แบบสองตัวโล ซึ่งแบบเป็น signature ของที่นี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเป็นยังไงมาแล้วมาแล้วทุกคน อันนี้คือกุ้งไซส์สองตัวโลนะทุกคนค่ะ ใครอยากมาทานอาหารเย็นนะ หรือมาดินเนอร์นะ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ ตอนกลางคืนนะเปิดไฟสวยมาก แต่ต้องอย่ามาตอนกลางวัน ขอโทษด้วยค่ะ มากินข้าวเที่ยง สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่า ทุกคนคะวันนี้นะคะ เอพามาเที่ยวในสถานที่สวยๆค่ะ นั่นก็คือร้าน The Beloved Cafe and Restaurant อยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าทำไมวันนี้นะคะ ถึงต้องพามาที่นี่สวยมากจริงๆค่ะทุกคนใครมีโอกาสนะคะ ได้มาอยุธยา ไปค่ะ ไปดูร้านกัน ทุกคนคะร้านนี้นะคะ อยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆทุกคนดู mood ดิ นี่คือทางเข้าอ่ะทุกคนมันสวยมากๆเดเอจะเก็บบรรยากาศคาเฟ่ให้เยอะที่สุดเผื่อใครอ่ะสนใจจะมานะ เหมาะสำหรับแบบสายจะมาแบบถ่ายรูปมากทุกคน แต่คาเฟ่ที่นี่นะคะ ยังมีอย่างหนึ่งที่พิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอะไรคือ ทุกคนคะแล้วสิ่งพิเศษที่เอจะบอกนะคะสำหรับคาเฟ่นี้นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ มีที่นั่งโซนกลางน้ำนะคะ ทุกคนกลางน้ำแบบมีหลายโต๊ะมาก แล้วก็มีซุ้มริมน้ำด้วยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่ไม่ได้อยากจะนั่งกลางแจ้งนะ ก็มีแบบห้องแอร์บริการด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะนั่งไหน ตอนนี้มาก็จะเที่ยงแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นแบบจะรอนิดนึงแต่เขามีร่มไปค่ะ ทุกคนคะแล้วนี่นะ เป็นแบบโซนห้องแอร์แล้วทุกคนดูดิมุมถ่ายรูปเขาอะ feel แบบสวนอังกฤษอะทุกคนสวยมากไปไปไป ทุกคนมาที่นี่นะคุ้มมากนี่มีชั้นสองขึ้นไปถ่ายรูปได้ทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีโซนนั่งถ่ายรูปอีก เหมาะมากสำหรับใครนะคะ ที่ว่าอยากจะมาคาเฟ่ที่บรรยากาศดีนะคะ และอาหารอร่อย ใกล้กรุงเทพมากค่ะ นี่ ตอนนี้เอกกำลังจะเข้าไปในโซนห้องแอร์นะคะ ก็จะแบบมีขนมมีไอติมนะคะทุกคน ไปกันจ้ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศภายในแบบโซน indoor ที่เป็นแบบห้องแอร์เย็นฉ่ำๆให้ทุกคนดูนะคะ เขาก็จะมีตู้เค้กมีไอติม ดูเลย แบบร้านเขาน่ารักมากอะ นี่ค่ะมาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะมาถ่ายรูปกันที่ซุ้มตรงนี้นะ ทุกคนดูสีน้ำดิ สวยมาก แต่ว่าเราคิดไปแล้วว่าเราจะไปนั่งตรงซุ้มตรงนู้นที่แบบมีผ้าม่านอะเพราะว่าแบบมันดูสวยเนาะ ไป อุ้ยมาถ่ายตรงนี้เลยถ่ายตรงนี้เลย ดูสิ เอ้าเขาก็ล่มนะ วันนี้เรามาตอนเที่ยงอะแต่ว่าก็ไม่ร้อนนะคะทุกคน มีเรือได้ทุกคน แต่พายไม่ได้นะ มันน่าจะเล็กกว่าก้นอะ <laughs> ทุกคนและระหว่างทางที่เอกกำลังจะเดินไปโต๊ะนะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคนดูสิ อันนี้ต้นไม้ปลอมนะคะ น่ารักมากแล้วก็นี่ มีชิงช้าแล้วก็มีแบบ นี่เลยรังนงรังนก มุมถ่ายรูปเขาเลิศนะนั่งนะ เออเอาสิมุมไหนรูปเป็นไง ช่วยด้วย ไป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 เดี๋ยวเราจะนั่งกันที่ตรงซุ้มตรงนี้ค่ะทุกคนแต่เอ๋อะจะจะบอกมุมลับนะในการที่ใครมาที่นี่อ่ะต้องมาถ่ายรูปนี่คือมุมนี้เลยทุกคนค่ะพอเราเจอกับต้นไม้ปลอมใช่ไหมเราจะต้องมายืนถ่ายกันตรงนี้ค่ะ นี่ทุกคนเพราะจะเห็นแบบมุมกว้างของคาเฟ่และสวยมาก สวยไหม ไปนั่งกันค่ะไปไปสั่งอาหารกันทุกคนลงมาตรงนี้แล้วน้ำลึกสองเมตรนะทุกคนเพราะฉะนั้นเอกก็จะเสียวๆขอเอาขาขึ้นบกหน่อยนิดนึง ทุกคนค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศแบบดีมากๆมุมถ่ายรูปตรงนี้ก็คือสวยมากๆนะคะเพราะว่าแบบมันมีอันนี้ใช่ไหมมีน้ำสวยๆแล้วข้างหลังก็เป็นวิวแบบวิวซูมๆมากถ้าใครแบบบุ๋ยใส่กระโปรงกุยกายมาหน่อย เอกกลัวทุกคนคะและตอนนี้นะเอกก็มานั่งที่โต๊ะแล้วและเอกก็กำลังสั่งอาหารเอกจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งว่าอาหารที่นี่นะคะนอกจากจะมีแบบอาหารแบบตามคาเฟ่อะเนาะมันก็จะมีแบบเค้กมีเครื่องดื่มสมูทตี้ต่างๆใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบอิตาเลียนพาสต้าแต่ที่นี่เขาแบบเน้นในนี่เลยนะส้มตำยำแซ่บสถานโลก แล้วเขาก็แบบด้วยความที่เขาเป็น restaurant อะเนาะทุกคนก็มีเมนูแบบต้มยำเมนูผัดเมนูทอดคือเป็นแบบร้านอาหารร้านหนึ่งเลยอะเพราะฉะนั้นที่นี่เปิดถึงกี่โมงคะพี่คะ
อ่าสี่ทุ่มค่ะเปิด
เปิดถึงสี่ทุ่มก็คือเป็นเหมือนร้านอาหารเลยเนาะแต่ก็คือแบบตอนกลางวันก็คือเหมาะกับการแบบคนที่อยากจะมาคาเฟ่อะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนคะตอนนี้อาหารมาแล้วแต่ยังไม่ครบนะยังขาดกุ้งเผาไซส์แบบสองตัวโลซึ่งแบบเป็น signature ของที่นี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเป็นยังไงแต่เดี๋ยวแนะนำเลยเมนูแรกอันนี้นะคะที่แบบมาที่นี่นะแล้วต้องสั่งนะก็จะมีนี่เลยไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะแล้วก็นี่ปลากระพงผัดพริกไทยดำนะคะแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลากับน้ำยำแบบแซ่บๆนะส่วนอันนี้เป็นแบบที่แบบเพิ่มเติมมาเองด้วยความชอบนะต้มยำปลาคังแล้วแบบเห็ดมาเยอะมาก ส้มตำปูปลาร้านัวๆนะคะแล้วก็ปีกกลางไก่กุ้งซอสมะขามปิดท้ายด้วยข้าวผัดปูทุกคนว่าเยอะไปปะ <laughs> เอ๋มากันสามคนทุกคนว่าเยอะไปไหมไม่แต่อยากจะสั่งมาแล้วก็แบบมาชิมให้ทุกคนดูว่าที่เนี่ยนอกจากจะเป็นคาเฟ่นะเขาเป็นร้านอาหารและอาหารเขาจัดเต็มแบบนี้เลย ปลากระพงปลากระพง เขาทำมาแบบกินง่ายไงเพราะว่าแบบแบบไม่มีก้างแล้วอะหั่นมาเป็นแบบชิ้นๆนะทุกคนอันนี้เป็นแบบพริกไทยดำขอแบบคำโตๆเลย อืมเอออร่อย รู้แล้วว่าทำไมมาที่นี่ต้องสั่ง เขาอร่อยนะคะ เขามีบอกปลากระพงปะข้างหลัง อร่อยอ่ะ อืม รสชาติอาหารดีรสชาติแบบจัดๆอ่ะแบบรสชาติดีมาก ต้มยำแบบมาร้อนๆเลยนะทุกคนแต่เก็บภาพไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยร้อนแล้วแหละเขาให้เห็ดเยอะนะ อืม ปลาคังปลาคัง มาหยุดยาต้องกินกุ้ง กุ้งสดมะขามค่ะทุกคน มาจ้ะ อืม ต้องต้องชิมว่า รสชาติเขาเป็นยังไง อืม ไม่ได้หวานไปเลยรสชาติกลมกล่อมอ่ะเขาทำอาหารดีนะ เขาปิดทุกๆสี่ทุ่มนะทุกคนปิดสี่ทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากมาทานอาหารเย็นนะหรือมาดินเนอร์นะบรรยากาศสวยๆแบบนี้ตอนกลางคืนนะเปิดไฟสวยมาก แต่ต้องอย่ามาตอนกลางวันขอโทษด้วยค่ะ มากินข้าวเที่ยง อืม กุ้งสดอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนี่แหละค่ะ ไปที่ไหนเราก็ต้องสั่ง คืออย่างที่บอกอ่ะเขามีอาหารไทยใช่ไหม แต่ว่าส้มตำยำปูม้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีนะทุกคน แซ่บมาก อืมเขาทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ อืม ไก่เผ็ดเม็ดมะม่วงไหม มาแบบกรอบๆมันความรู้สึกต้องกรอบนะเนี่ย อืม อืมไม่ไม่ไม่ กรอบมาก วันนี้อร่อยอ่ะไม่หวานเกินด้วย มันจะเวอร์ไปป่ะว่าแบบว่าทุกอย่างที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยเอว่ารสชาติดีหมดเพราะฉะนั้นถ้าใครมานะคะใครมีโอกาสได้มานะสั่งสักสองสามอย่างในนี้ก็ได้ค่ะถ้ามากับแฟนสองคนนะ มันจานใหญ่ ต่อชิ้นกลางๆนะมันจะกินง่ายโอ้โห ชิ้นเบ้อเร่อเลยอะ ต้องราดน้ำยำด้วย อืมเนื้อขาวๆมาจ้ะ น้ำยำ ทุกคนปลากระพงนี่แบบ ไส้เขาใหญ่มากเลยอ่ะ อืม น้ำหวานอร่อย ดูแล้วว่าทำไมเขาถึงมาต้องสั่งปลากระพง อร่อยค่ะทุกคน เหมือนจะอร่อยทุกอย่างมันเหมือนจะเวอร์นะแต่มันแต่มันรสชาติดีจริงๆอ่ะ มาแล้วมาแล้วทุกคนอันนี้คือกุ้งไซส์สองตัวโลนะทุกคนค่ะ หูน่ากินมากดูหัวดิโหมันฉ่ำๆมาก ขออนุญาตชิมนี่ก่อน หูทุกคน มันกุ้งอ่ะ ฉันดีใจอ่ะ คือมันอร่อยอ่ะ มันสดมาก โอ้โห กุ้งใหญ่ ทุกคน เริ่มแล้วนะ อืม อืมเนื้อสดเด้งนุ่ม คุณภาพมากเลิศ แวะมากินกุ้งก็ยังดีค่ะ นี่เนาะ อืม ร้านนี้นิดนึง น่ากินมาก สาธุ อืม อร่อยมาก happy ทุกคนคะแล้ววันนี้นะคะ เอกก็พาทุกคนนะคะมา รู้จักกับคาเฟ่ดีๆนะคะ ที่แบบอยู่ใกล้กรุงเทพแค่ชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากมานะคะ ก็ search มาได้เลยที่ The Beloved Cafe and Restaurant นะคะ อยู่ที่อยุธยาค่ะทุกคนค่ะ ร้านปิดสี่ทุ่มนะคะ ทุกคน วันนี้นะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้ครั้งหน้านะคะ เอ๋จะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ติดตามด้วย แล้วถ้าเอ๋จะพาไปดูธุรกิจอะไรนะคะ ก็ติดตามด้วยค่ะ แต่เอ๋มีแว่วๆว่าอยุธยายังมีต่ออีกหนึ่งคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อันเปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวัน
อ๋อ เปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงสิบโมง
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ ร้านเปิดทุกวันจ้า และตอนนี้มันใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะใกล้จะแบบว่า Happy New Year แล้วทุกคนค่ะ ที่นี่มีไฟต้นคริสต์มาสด้วยทุกคนก็ยังไงก็ติดตามทางเพจเขาได้นะคะ ก็เพจก็คือ The Beloved Cafe and Restaurant นะคะ ใน Facebook ก็ลองดูได้เลยค่ะ ว่าภาพบรรยากาศร้านเป็นยังไง ไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ